รายการครัวอากากสัตว์ครับ ดูครับ
เป็นดูโอแบรนด์
ทำข้าว <laughs> โคตรซกมกครับดูครับเอามือป้ายซอสนะครับ
นี่ดูดูดู
ดูครับ ดูครับเลียต่อซกมกครับดู
มึงเฮียไปถ่ายแม่งเลย
นี่ครับข้าวผัดอเมริกันครับ
ไม่ต้องแดก
ดูครับดูหน้ากุ๊กครับหน้าโคตรเถื่อนดูครับสักด้วย
เฮียถ่ายคุยอะไร
สะอาดป่ะก็ไม่รู้ครับดูไข่เจียวก็น่ากินนะเนี่ย
เดะสัตว์
เอาละครับ
บอกน่ากิน
น่ากินครับน่ากิน
เอ๊ะ
ถ้วยมาดิ ถ้วยเล็กไป
ครัวโคตรวุ่นวายเลยครับ
มันถ้วยใหญ่กว่านั้น
เอาคุยเล็กพอก่อนเว้ยคุยเล็กก่อนมันรวมไม่พอกันเว้ย เอาจานออกมาดิ
เสร็จกันยังครับเนี่ยเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ก็ไม่พอใช่ปะ
ดูผลงานนะครับ โปะอย่างสวยครับ
พอแล้วแค่นี้แหละ เยอะไปแล้ว
จะพอแดกกันหรือเปล่าครับ
เอาเน่า
โปะเข้าไปแตกครับโอ้โห กากสัตว์จริงๆครับ
มึงเนี่ย
โอ้โหดูซกมกครับดู
เดี๋ยวพึ่งดีของคนอื่นก่อน
มันใช้มือจับเลยครับเอาเอาจับคืนนะครับดูครับ เอาแล้วโปะโปะแล้วโปะ ดูอีกก้อนครับจะแตกหรือเปล่า จานเรียงอย่างสวยครับ กากสัตว์สมชื่อเลยครับ โบ๊ะ สวยงามครับโอ้โห the best
โคตรน้อยเลย
the best the best
โอ้ยสัตว์อะ เบสที่อะไรยัดแม่
เวทพ่อ
เอาละครับใส่ ไม่อธิบายไม่อธิบายเครื่องปรุงให้คนดูหน่อยครับ
ใส่เหี้ยซอสมะเขือมึงใส่แค่นั้นแหละสัตว์
พูดรายการไม่พอเลยอ่ะ
ซอสมะเขือเทศครับ
นี่เป็นภาคแรกนะครับ
มี มีเหี้ยอะไรในบ้านก็แดกๆเลยครับวุ่นวาย
นี่ก็แบบรายการเรียนแบบ เชฟหมีครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่ง
ช่างหัวแม่
แต่แบบ
ดี
งช่างหัวหมีแม่งเหรอครับ
แต่แบบว่ามันก็ไม่เหมือนนะครับทำยังไงเขาก็ไม่กากแบบเขาอ่ะ โคตรผมมันโหดครับ
เราเรากากกว่า
นี่กากสัตว์ครับ ดูดูครับดูมันโบ้ครับ นี่สวยงามครับ ดูครับแบ่งเพื่อนพอกินครับสามคน ดูดูผลงานจานแรกครับเละ จานที่สองเอา จะบังทำไมล่ะ ดูครับโปะโปะไข่ดาวใช้มือครับไม่ต้องใช้ช้อนส้อมครับ ครัวเราสะอาดครับแน่นอนครับมือไม่ล้างแน่นอนจริง ดูครับ
เหี้ยอะไรมึง
เพื่อความสะอาดของกระทะ เครื่องปรุงสวยงาม ครับผลงานเรียบร้อย
อืมคนละนิดคนละหน่อย
แบ่งเพื่อนนิดนึงครับ
โอ้กูได้แค่นี้เหรอ
มันของนี่ของกูไงของมึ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 ง
จานสองของกูนะครับ
กูของกูนี่ของกู
อาจานแรกกู เสร็จแล้วครับ